พอดีมีคนคอมเมนต์มาผมมาหลายคนนะครับ เวลา ใน YouTube นะครับว่า เวลาผมไปแคมปิ้งแล้ว ผมได้เจอ สิ่งลี้ลับอะไรหรือไม่ครับ หรือ เจอผีตามสถานที่ต่างๆไหมครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่า เอาตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่ประถมนะครับ จนถึงอายุปัจจุบัน อายุผมก็ย่างห้าสิบสองปีครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า บรรยากาศไฟติดลุกดีนะครับ เนื่องจากฟืนมีความชื้นครับ คืนนี้เป็น คืนเดือนมืดนะครับผม ไฟที่เราก่อไว้ก็ ดับเร็วครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ เติมฟืนไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ นกก็ เริ่มที่จะ เข้า ทำรังครับ บางทีต้นไม้ใหญ่นี่ก็ เป็นที่อยู่อาศัยของนกครับ พอดีมีคนคอมเมนต์มาผมมาหลายคนนะครับ เวลา ใน YouTube นะครับว่า เวลาผมไปแคมปิ้งแล้ว ผมได้เจอ สิ่งลี้ลับอะไรหรือไม่ครับ หรือ เจอผีตามสถานที่ต่างๆไหมครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่า เอาตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่ประถมนะครับ จนถึงอายุปัจจุบัน อายุผมก็ย่างห้าสิบสองปีครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ผมเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบไหนบ้างครับ เรื่อง สิ่งลี้ลับสิ่งที่ ทุกคนไม่ปรารถนาครับ เราไปเติม ไฟกันก่อนครับผม เพื่อให้แสงสว่างครับ ตอนนี้ก็ไฟก็ได้ลุกดีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราผมจะเข้าไป ข้างใน ฝาชีทครับ ครับผมขอเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ สมัยตอนเป็นเด็กนะครับ ว่า ช่วงนั้นผมน่าจะอายุประมาณสัก สิบขวบครับ ตอนนั้น บ้านผมยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แต่เนื่องจากว่า พอจะพูดขึ้นมาหมาหอน เสียวสันหลังเลยครับพอพูดขึ้นมาเรื่องนี้ ต่อนะครับผม ช่วงนั้นผมวัยสิบขวบครับผม ไฟฟ้ายังไม่มีในบ้านครับบ้านผมจะเป็นบ้านไม้ ยกสองชั้นนะครับแต่ข้างล่าง ก็ปิดด้วยไม้เช่นกันครับข้างบนเป็นสังกะสีนะครับ เหตุการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งนะครับตอนนั้นผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรครับ ผมได้นอนอยู่ ในบ้านนะครับบนชั้นสอง วันนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ มีคนนะครับเดินบนหลังคานะครับบ้านนะครับซึ่งสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เดินอยู่มุมแบบนี้นะครับ มุม ไปสุดมุมนู้นแล้วก็เดินมาอย่างนี้เป็นเป็นช่วงเก้าคนนะครับ ยบ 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 ไปจน หลายรอบทั้งคืนนะครับ จนวันนั้นผมนอนไม่หลับครับทั้งที่ตอนนั้นยังเป็นวัยเด็กครับ เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่หลายครั้งครับ ผมก็ได้มาสอบถามแม่นะครับว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นยังไงครับ จน แม่เล่าให้ฟังว่า บ้านที่เราปลูกมาตอนที่ผมอายุสิบขวบในบ้านหลังนั้นก็ปลูก ร่วมสามสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่า แม่เล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนั้น มีคนตายครับ คือ พี่สาวของแม่นะครับ เรียกชื่อชื่ออีกทีว่าเรียกป้านะครับเขาได้ ฆ่าสามีเขาครับโดยใช้มีดตัดคอ ตัดคอขาดนะครับ อยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับโดยที่ผม ผมก็เกิดอยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์หลังนั้นครั้งนั้น ไม่ได้เกิดครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับผม หลายสิบรอบครับจนนานๆไปผมก็รู้สึก กลายเป็นชินครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ครั้งแรกที่จำความได้ครับเรื่อง ผีที่อยู่บ้านตัวเองครับ แต่บ้านปัจจุบันนี้ได้รื้อไปแล้วครับไม่มีสภาพเป็นบ้านแล้วนะครับผม นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่จำได้ ผมจะอาศัยเปิด ไฟนี้ช่วยครับเนื่องจากว่ากล้องหน้ามันจะไม่มี ไฟแสงสว่างช่วยนะครับ เหตุการณ์ครั้งที่สองที่ผมจำความได้นะครับคือ ตอนนี้เริ่ม เริ่มโต โตขึ้นมาในระดับหนึ่งครับอยู่ประมาณป ห้า ป หกครับ ทุกทีสมัยก่อนเวลาเป็นเด็กนี้เราจะชอบเล่น เล่นแสงจันทร์ครับเวลา ดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยเราจะ ชวนเพื่อนไปเล่นด้วยกัน แล้วมีหลายครั้งนะครับที่ มีหนังกลางแปลงที่วัดนะครับ เราก็ชวนกันไปสี่ห้าคน หนังกลางแปลงก็จะเลิกประมาณสมัยนั้นก็สี่ทุ่มก็ถือว่าดึกครับผม แต่ว่าตอนไปเนี่ย มันมีอยู่ศาล ศาลปู่เจ้าศาลที่บ้านผมเรียกศาลตาปู่นะครับศาล ศาลเพียงตาประจำหมู่บ้านนะครับด้วยความที่เป็นเด็ก กับเพื่อนสมัยนั้นก็เอาก้อนหิน ขว้างนะครับ ขว้างเข้าไปในศาล ขว้างกันหลายคนก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มด้วยความสนุกก็เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันมันตอนนั้นมันก็ยังประมาณหนึ่งทุ่มอยู่ หนึ่งทุ่มสมัยนั้นก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูหนังที่วัดกัน พอดูหนังเสร็จหนังปิด ขายยาเสร็จเก็บคนกลับบ้านเสร็จ เราก็กลับบ้านทางเดิมครับ คราวนี้เราก็ ทำแบบเดิมก็คือกับเพื่อนก็เอาก้อนหินนี่ครับขว้างเข้าไปใน ศาลเพียงตาประจำหมู่บ้าน ด้วยความเป็นเด็กนะครับตอนนั้น ก็ขอโทษด้วยนะครับ ขว้างไปอีกสักปุ๊บก็ได้ความฮึกเหิมตอนเป็นเด็ก ก็กำลังเดินออกจากนั้นประมาณสัก สองสามก้าวนะครับแค่นั้นนะครับ ผมพูดตอนนี้ก็คือขนหน้าผมชานะครับ ต้นไม้ทั้งต้นต้นมะขามยักษ์ครับที่ตรงศาลเพียงตาประจำหมู่บ้านนั้น เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วครับเสียงผมมองเข้าไปบนยอดไม้นี่ มันลู่ลมมาตั้งแต่ ตรงยอดนะครับ ต้นต้นไม้เดี๋ยวลูบลูบลูบลงมา ตกกระแทกพื้นดังคลืนเหมือนกับ ประมาณควายประมาณตัวหนึ่ง แต่เป็นของแข็งนะครับเสียงดังสนั่น ตกมาตรงตรงศาลเพียงตานะครับตัวนี้ตัวนี้ขนลุกครับ หลังจากนั้นแค่นั้นนะครับโอ้โห พวกผมนี่วิ่ง ส่วน เหตุการณ์ครั้งที่สามนะครับที่ผม จำความได้เช่นกันครับก็ อยู่ในช่วงประมาณ สิบสาม สิบสี่นะครับมหนึ่งมหนึ่งมสองนี่นะครับ ประมาณมหนึ่งครับเหตุการณ์ครั้งที่สามนี่ ผมได้ไป ปักเบ็ดนะครับ ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่ง ท้ายหมู่บ้านนะครับเดินไปนะครับสมัยก่อนไม่มีรถ ไปด้วยกันประมาณสามคนครับ ผมก็ได้ไป ปักเบ็ดนะครับกับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับนามสกุลเดียวกันไปสามคน ไปแบบที่ว่า หนึ่งอาทิตย์ไม่ได้กลับบ้านเลยครับตอนนั้น เนื่องจากว่าชอบตกปลามากชอบปักเบ็ดเบ็ดไม้ไผ่ตาม ตามนาข้าวนะครับ จนพ่อแม่ต้องตามหาผม ต้องไปหา ดูหมอดูอะไรว่าตกน้ำตายเด็กตกน้ำตายหรือเปล่านะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็ไม่มีการวิทยุสื่อสารว่าจะเจอเด็กที่ไหน คืนวันนั้นนะครับที่ผม กำลังนอนอยู่ตาม กระต๊อบห้างนาครับ วันนั้นเป็นคืนเดือนหงายครับ น่าจะประมาณสักเที่ยงคืนได้ครับผม นั้นเป็นคืน เดือนหงายน่าจะประมาณสัก เที่ยงคืนได้นะครับระหว่างที่ผม หลับหลับตื่นตื่นนะครับผมได้ยิน เสียงผีนะครับ เขาบอกว่าเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามาถามคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าเป็นผี ผีกองกอยนะครับที่มาหากินปลา ตามคลองตามอะไรนะครับเป็นเป็นผีที่ประเภท มาหากินปลานะครับ หรือไม่ก็ผีเป้านะทางภาษาอีสานก็ผีกองกอยผีเป้านะครับ ผมได้ยินเสียง ประมาณสักกิโลตั้งแต่เราก็นึกภาพตอนนอนหลับตานะครับ เสียงโก๊ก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 เสียงน่าจะประมาณนี้ครับตอนนั้น เหมือนเดินย่อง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 ได้ยินเสียงฝีเท้านะครับฝีเท้าผีเดินมาเนี่ย ทั้งสามคนที่นอนตรงนั้นนะครับ ต่างไม่มีใครกระดุกกระดิกนะครับนิ่งแต่ว่าทุกคนไม่ได้หลับ เรามาถามกันอีกทีคือตอนเช้าครับว่าเมื่อคืนมีเหตุการณ์อะไรไหม ในระหว่างที่นอนหลับๆตื่นๆนะครับตอนนั้นก็ พยายามหลีตาดูอย่างนี้นะครับ พื้นกระต๊อบห้างนาจะทำจากไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ตีฟากมันจะเป็นรูตอนแรกก็เดินเดินผ่านมา เขาก็มายืน ก่อนผมตอนแรกผมก็ตกใจว่าเขาจะขึ้นขึ้นมานะครับ มันเป็นเงาลางๆครับ เป็นเงาวิญญาณเป็นดวงเป็นกลุ่มก้อนครับเป็นกลุ่มก้อนเหมือนหิ่งห้อยครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เป็นรูปร่างคนนะครับผม ยืนถมึนอยู่ตรง ระเบียง ห่างจากผมอยู่ประมาณสัก ห้าเมตรครับ ผมก็นอนนิ่งๆ ถ้าเผื่อว่าขึ้นมาจริงๆผมก็กะว่าจะร้องโอ้คือประมาณนี้นะครับแต่ว่า พยายามอึบใจก็ ดูอยู่ เชื่อไหมครับว่าเขา ผีตนนั้นนะยืนจ้องพวกเราอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบนาทีครับ เขาถึงจะเดินไปที่อื่น พอเราเดินไปปุ๊บเนี่ย เขาก็ลอดใต้สะพานมาเหมือนเดิมลอดลอดใต้ที่เรานอนนะครับเหมือนมาเหมือนเดิมครับ ผมก็พยายามกลัวมันจะจะแหย่ขึ้นมาข้างล่างแต่ว่าเหตุการณ์คืนนั้นก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับคือ เหตุการณ์ที่สามที่ผมจำได้ครับผม ส่วนที่บ้านนะคือหลายครั้งนะครับแบบนั้น ส่วนที่ ศาลเพียงตาเนี่ยมีครั้งเดียว ส่วนปักเบ็ดนี่ก็ มีครั้งเดียวที่เจอแบบนี้ครับผม เราต้องเพิ่มไฟเข้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวมันจะมืดเรายิ่งพูดเรื่องนี้ครับ เออ ให้ความสว่างเยอะๆครับผม นี่เลยครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ต้นไม้ใหญ่ครับผมที่ผมอยู่ เคยมีคนพูดเหมือนกันนะครับว่า ตอนที่อยู่อีสานนี่ เรื่องผีปอบ เคยได้ยินบ้างไหมเคยครับผม แต่ก็ยังไม่เคยเห็น ตัวเห็นตนสักทีนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับเรื่องผีปอบที่ว่าเป็นข่าวเป็นข่าวสมัยนั้น ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีการพูดขานกันอยู่นะครับ ผีปอบคือ เป็นคนที่เรียนอาคมวิชาแล้วก็ ทำผิด ทำผิดเพศ ผิดประเภทเช่นถือศีล ก็ไปทำผิดลูกผิดเมียเขาหรือไปทำอะไรผิด ที่ถือศีลนะครับเป็นหมอธรรมบ้านผมนะครับหมอธรรมในที่นี้ก็คือเวลา คนป่วยคนเฒ่าคนป่วยหรืออะไรใคร ไม่มียารักษาโรคก็ไปหาหมอธรรมนะครับให้ ให้เขาช่วยลงน้ำมนต์ให้เป่าน้ำมนต์ แต่ว่าหมอธรรมคนนี้นะครับ ทำผิดประเภทนะครับ ก็คือทำผิด หลักการเขานั่นแหละก็เลย คาถานั้นเข้าตัวก็เลยกลายเป็นปอบนะครับ ตอนที่ผมเป็นเด็กนี่ เห็นบอกว่า เด็กนะครับก็ ตอนนั้นมีคนตายอยู่ วันละสามสี่คนทุกวันทุกวันก็แปลกมันก็ตายแบบไม่มีเหตุผลก็คือ เป็นโรคไหลตายครับ แต่ผ้า มันก็สืบหาสาเหตุได้นะครับคือมันตายเป็นประเภทเดียวกัน แต่ส่วนมากจะเป็นที่ผู้ชายนะครับตาย ไหลตายวันละสองสามคนเขาบอกว่าปอบกินปอบกิน ตอนนั้นกลัวนะครับตอนความเป็นเด็กก็คือ สมัยนั้นก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนเดิมก็ ไม่อยากให้ถึงเวลากลางคืนครับ กลัวว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยต้อง เรื่องปอบแล้วก็เรื่องผีกระสือ ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับผีกระสือนี่จะเล่าให้ฟังนะครับ ผีกระสือคือเกิดจาก ผู้หญิง เป็นผีผู้หญิงนะครับที่ เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับเห็นบอกว่า จะถอดหัวออกจากร่างนะครับ แต่เขาก็เคยเล่าให้ฟังแต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นกับตัวครับเรื่องผีกระสือครับ เห็นบอกว่า ตอนกลางค่ำกลางคืนจะมีดวงไฟนี่ลอย ลอยสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำ จะหากินของ ของเน่าของอะไรบางที คนเฒ่าคนแก่หรือคนสมัยนั้นก็เวลาคลอดลูกเขาจะไม่ ไปโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าเดินทางลำบาก คลอดหมอตำแยครับ ส่วนผมก็เช่นกันครับผมก็คลอดที่บ้านครับโดยใช้หมอตำแย คลอดครับที่บ้านไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับผม เขาถึง ให้เอากิ่งไม้ไผ่นะครับล้อม ล้อมใต้ถุนบ้านครับเพื่อไม่ให้ ผีกระสือเข้ามากินรกเด็กครับเพราะว่า เขาจะปล่อยแบบนั้นไม่ได้ก็แล้วก็เรื่องการตาก ตากผากตากผ้าตอนค่ำกลางคืนนี้ห้อยแขวนไว้แบบนี้คือ ผีกระสือจะมาเช็ดปากนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ บางทีก็จะมีรอยคราบแดงๆที่ปากที่ กระสือที่กิน กิน กินเป็ดกินไก่มาหรือไม่ก็ เขามาเช็ดปาก ที่เสื้อผ้าที่เราแขวนไว้นะครับ พูดไปพูดมา ตะเกียงจะดับครับเออเพิ่มแสงหน่อย ส่วนอีกเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิด ขึ้นเมื่อตอนที่ผม อายุได้ยี่สิบสี่ปีครับตอนนั้น แม่ผมอายุห้าสิบสองปีเท่ากับผมประมาณนี้นะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นคือ แม่ผมเสียชีวิตครับที่โรงพยาบาลโรคทรวงอก จังหวัดนนทบุรีครับเขามาเสียชีวิตที่นี่ หลังจากนั้นวันที่เขาเสียชีวิตก็ ก็ได้นำศพแม่นะครับ กลับบ้านครับ บ้านเกิดที่ชัยภูมิครับ ก่อนจะไปถึงตอนนั้นก็ประมาณ หกโมงเย็นครับ วันนั้นเป็นวันที่สวดศพแม่วันแรก พอสวดเสร็จก็ ความจริงผมไม่ได้กลัวกลัว กลัวศพของแม่นะครับเพราะว่ายังไงเขาก็เป็นแม่เรานะครับแต่ว่า แม่เขาคงอยากจะมาบอกเราเนี่ยแหละครับผม ผมได้ไปหลังจากสวดศพเสร็จผมได้ไปส่งหลานที่ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับประมาณสามกิโล ขับมอเตอร์ไซค์ไปไปส่ง แต่ขากลับ ผมกลับ รถมาคนเดียวครับกำนั้นก็ดันมาดับ ดับ ขี่มาเฉยๆแล้วดับครับ แบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ย ผมก็คิดอยู่ในใจว่า แม่ถ้าจะมาบอกผมก็ให้มาดีๆนะครับอย่าให้เป็นแบบนี้แต่คิดตอนนั้นผมคิดว่าแม่แม่แน่ๆเลยครับ ผมก็ จูงมอไซค์แบบมืดๆครับไม่มีไฟ กึ่งจูงกึ่งวิ่งเหนื่อยการที่เรา จูงมอไซค์แบบไม่มีน้ำมันนะครับ มีน้ำมันนะครับจูงมอไซค์แบบ รถไม่ติด มันหนักมันเหนื่อยนะครับวิ่งด้วย บางทีก็เหนื่อยบางทีมันมองไม่เห็นนะครับวิ่งหลังระหว่างที่จะจะถึงบ้าน อยู่หน้าวัดครับทางขึ้น อีกประมาณ เกือบกิโลครับ ด้วยความที่มองไม่เห็นผม จูงมอไซค์วิ่งตกเข้าไปในทุ่งนาที่เขาก็ดัง นาข้าวครับขี้โคลน เละ เละผมหมดแล้วตอนนั้นนะครับผมลุกขึ้นมาคือ ชันขนาดประมาณสักสิบเมตรนะครับผมลงไปผมต้องเอา พยายาม เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจาก ร่องถนนข้างทางแล้วก็ในป่าข้าวครับกว่าจะขึ้นมาได้ก็โอ้โหเหนื่อยแล้วครับ ผมก็จูงมอเตอร์ไซค์ทั้งที่ดับๆมาตัวเละๆแบบนั้นนะครับมาจอดหน้าวัดแล้วก็มันเป็น ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ก็ไปให้เขาดู ผมก็สตาร์ทให้เขาดูนะครับไม่ติด เขาเขาบอกว่าทดลองดูพอไปถึงดูที่อ่ะ ช่างไม่ได้ทำอะไรนะครับ พอผมมาสตาร์ทอีกทีดันติดขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะเห็นไหมครับ เออ ในระหว่างที่ผมวิ่งมาเนี่ย มันไม่เคย ผมจอด สตาร์ทอยู่หลายรอบครับไม่ติด แต่พอมาถึงตรงหน้าวัด มีคนแล้วดันสตาร์ทติดครับนี่คือเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ เหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งก็ ตอนที่ผมมารับราชการใหม่ๆครับ เป็นปลัดนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี ตอนนั้นนะครับ เหตุเกิดมาแล้ว เกือบยี่สิบห้าปีแล้วครับ เห็นไหมครับพอจะเล่าเรื่องนี้หมาเห่ามาแต่ไกล ไม่ทราบว่าในกล้องได้ยินไหมครับ ร้อนเลยครับยิ่งเล่ายิ่งร้อน เหตุการณ์ครั้งนี้คือ ผม รับราชการ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอ เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ผมมา เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดที่บ้านพักครับผมมาเช่าบ้านในตอนนั้น เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับณตอนนั้นเงินเดือน หกพัน เองนะครับผมบรรจุราชการใหม่ๆ แต่เช่าบ้านเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ครับก็คิดดูว่าจะพอใช้ไหม เหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นประจำเกือบทุกทุกวันนะครับบ้านหลังนั้นผมอยู่ประมาณสองปีครับ ผมเช่าบ้านหลังนั้นอยู่ประมาณสองปี บ้านหลังนั้นอยู่ติดวัดครับ รั้วเดียว เอื้อมมือก็ไปถึงรั้ววัดเลยครับ แล้วก็ ห่างจาก เมรุเผาศพอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ตอนเย็นๆก็ได้ยินทุกวันงานศพนี่ครับ ปุ้ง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 นะครับพวก มโหรีนะครับที่เขา บรรเลงกันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แบบเดียวกันเลยครับกับที่ ที่ผมเจอที่บ้านตอนเด็กๆก็คือว่า นอนอยู่ดีๆนะครับ มีคนเดินอยู่บนหลังคาบ้าน เนี่ยพูดแบบนี้เสียวสันหลังวูบไปแล้วก็ มีคนเดินอยู่บนหลังคาบ้านก็ เดินไปทั่วนะครับเดินตามขื่อนะครับเดินมุม มุมซ้ายที แล้วก็ย่ำย่ำไปอย่างนี้นะครับผม ผมก็พยายามแบบหลับตาแล้วก็ อยู่ตอนนั้นนอนกลางมุ้งนะครับผมก็ ผีก็ยังเดินอยู่แบบนั้นนะครับ จนผมต้องพยายามตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไม่อยากให้คิดว่าเป็นอะไร ผมเอาไม้กวาดนะครับมากระทุ้ง มากระทุ้งหลังคานะครับหลังคาบ้านว่า ตอนนั้น ความที่เราโตขึ้นเนี่ยเราเราไม่ได้กลัวนะครับเราก็พยายามที่จะ เอาไม้เนี่ยไปกระทุ้งหลังคาเพื่อที่จะให้มันหาย หลังจากนั้นผมก็ไปนอนอีกทีหนึ่งตีหนึ่งก็ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งครับบ้านนี่ไหวรู้สึกว่า พื้นนี่สั่นมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเขย่าให้เราตื่น ผมก็งวงเงียอีก ผีตัวนั้นก็ยัง พยายามที่เดินอยู่บนหลังคาบ้านอีกรอบหนึ่ง สังเกตเป็นสังกะสีเนี่ยเป็นยุบๆเลยนะครับผม แมวไม่ใช่เพราะแมวตีนเบามากแต่นี่ น้ำหนักเท้าคนครับยั่วเป็นแล้วก็ทิ้งช่วง มันจะมีช่วงก้าวครับช่วงก้าวระหว่างเก้าร้อยเมตรเก้าร้อยเมตร เดินไปรอบบ้านนะครับบนบนหลังคานะครับผม ผมก็ออกมาทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยครับ นี่เหตุเหตุการณ์บ้านหลังนี้คน จนผมเกิดความเคยชินครับบ้านหลังนั้น ใครไปตอนพ่อผมก็ เคยมานอนผมนอนกับผมเหมือนกันว่า เขาถามผมนะครับว่าพ่อว่า เชาเคย บ้านหลังนี้ไม่ดีเนาะพ่อเขาว่างั้นเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบไหน แต่พ่อไม่เล่าให้ผมฟังนะครับเขากลัวผมอยู่ไม่ได้ เขาก็มาเล่าให้ผมอีกทีหนึ่งตอนนู้นครับตอนที่ผมไปหาเขาเขาบอกว่า เขาก็เจอเหตุการณ์แบบที่ผมเป็นครับนี่เห็นไหมครับว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ จน เจ้าของบ้านผมก็ ประหลาดเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับไหมเขาจะถามผมอย่างนี้ประจำนะครับผม จนผมต้อง มาซื้อของหน้าบ้านมันจะมีร้านขายของนะครับผมก็ มาถามร้านขายของที่บ้าน เขาก็เล่าความจริงให้ผมฟังว่า บ้านหลังนี้ มีคน ตายในบ้านหลังนี้ บ้านที่ผมอยู่ก็คือเป็นเป็นเป็นบ้านไม้กระต๊อบเล็กๆนะครับเป็นบ้านไม้เก่าๆ ข้างวัดนี่ครับ เหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆผมเคยชินนะครับ ถามว่าตั้งแต่ตรงนั้นมาถึงตรงนี้แล้ว ผมไปแคมปิ้ง หลังจากอายุยี่สิบเจ็ดปีจนมาถึงอายุห้าสิบสองปี ผมเคยเจอ เหตุการณ์แบบนี้อีกไหม ตอบว่า ไม่เคยครับผมทั้งที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยไปสถานที่แบบ เปลี่ยวๆ อาจจะเป็นเพราะเราโตขึ้นนะครับ ตอบได้เลยครับว่า ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นต้นมา ผมยังไม่เคย เจอ อีกเลยเป็นระยะเวลานะครับ ตั้งแต่ครั้งนั้นอายุยี่สิบเจ็ดจนมาถึงตอนนี้ก็ ร่วม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีนะครับยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ แบบนั้นอีกเลยครับผมแต่ก็ ไม่อยากให้เกิดครับผมยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังแล้วก็ผมก็จะมา ทำคลิป เรื่อยๆให้ฟังอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้เห็นไหมครับ ไฟ ฟูดจนไฟหมดไฟดับตับไหม้ครับ แล้วก็ พูดจนไฟดับนะครับ พูดจน ตะเกียงน้ำมันหมดครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ผมที่ ติดตามรับฟังแล้วก็อยู่เป็นเพื่อน ด้วยกันมาตลอดครับผมคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับผม คราวหน้าจะมา นำเสนอใหม่ครับขอบคุณมากครับผม